สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมเบนซ์จาก rdd car center นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเบนซ์มีรถเก๋ง Toyota Altis นะครับ ปี 2023 นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเลขไมล์เพียง 24,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ มาแนะนำนะ คันนี้นะครับที่เบนซ์จำหน่ายอยู่เพียง 629,000 บาทนะครับ จากเดิมนะครับ ป้ายแดงนะครับ ออกห้างเลยนะครับ คันนี้อยู่ที่ 894,000 บาทนะครับ เพื่อนๆประหยัดไปเลยนะครับ รถประมาณปีเดียวนะ เพื่อนๆประหยัดไปเลย 265,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาไปชมนะ รอบคันว่าเป็นยังไงนะครับผม ตัวนี้สภาพนะครับก็ ต้องบอกว่าสวยมากนะ พร้อมส่งมอบเลยนะครับผม โครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักมานะครับ เป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับ จากหน่วยงานนะครับ ลำดับที่1นะครับ เป็นอาคเนย์แคปปิตอลเลยนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบคันก่อนนะ ในส่วนของตัวสีภายนอกนะครับ อันนี้สวยงาม นะ ไม่มีที่ติอยู่แล้วนะครับ เลขไมล์น้อยนะฮะ20,000 กว่าโลนะครับ เนี่ยกิ๊บๆเลยนะครับผม ตัวยางนะครับ ตัวนี้เป็นมิชลินพายเมซี่นะครับผม ปีนะครับ ปีจะเป็นปี 2023 ด้วยนะ ปี 2023 สัปดาห์ที่ 25 นะครับ ประมาณช่วง กลางปีนะ ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ รถสวยมากนะครับ นี่ นะครับ ราคาดีด้วยนะครับ ซื้อสดที่เบนซ์ไม่เก็บ VAT นะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ย อ๋อมันขึ้นอยู่กับปีหน้านะ ผมว่าปีนี้จัดไม่ทันแล้วแหละนะครับ ปีหน้าไม่ทราบเหมือนกันเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าถ้าจัดไฟแนนซ์ก็ ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ แต่ถ้าซื้อสดนี่ก็ราคานี้เลยนะครับเพื่อนๆ แต่พาไปชมด้านในนะ คันนี้เซลล์เบนซ์รับประกันนะครับ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้มาแน่นอนนะครับ ตัวโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ นี่อันนี้ในส่วนภายในนะ ตัวนี้ เบาะหนังนะครับ ชัดเจนเลยเป็น bucket seat แบบนี้นะ นี่ bucket seat แบบนี้เลยนะครับ เบาะหนัง ของโตโยต้าแท้เลยนะ ของเดิมเลยนะครับ ตะเข็บเส้นสายต่างๆนะ ยังชัดเจนยังอยู่ดีอยู่นะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดไม่แตกไม่ล้มแต่อย่างใดนะ หน้าจอนะมีการติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ครับ ตัวนี้พิเศษด้วยมีการติดตั้งกล้องบันทึกรถยนต์มาด้วยนะครับผมแอร์ เดี๋ยวขอได้ปิดเสียงนิดนึงนะ ตัวแอร์นะครับเป็นแบบ ดิจิตอลแล้วนะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับพร้อม manual mode นะครับ เนี่ย พวงมาลัยนะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่มีรอยลอกรอยฉีกขาดแต่อย่างใดนะพวงมาลัย multifunction มีมาให้ในฝั่งซ้ายนะครับ ตัวเลขไมล์นะครับนี่ไฮไลท์ตรงนี้นะครับ เลขไมล์เพียง 24,434 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่า วิ่งน้อยมากๆนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับใครได้ไปนะฮะคันนี้ นะครับแผงประตูนะครับเป็นแบบ soft touch นะ นี่ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อสดจัดไฟแนนซ์ได้ทั้งคู่นะครับซื้อสดไม่เก็บ VAT นะครับจ่ายราคานี้ได้เลยนะครับมีค่าจัดโอน 2,700 บาทนะครับส่วนลูกค้าที่ซื้อไฟแนนซ์นะครับ ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับผ่อนสูงสุดถึง84งวดนะครับ ตัวแอร์ตอนหลังนะมีมาให้นะ perfect อยู่แล้วนะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านหน้ากันบ้างนะครับ ดูโครงสร้างด้านหน้ากันบ้าง โครงสร้างด้านหน้านะครับ นี่น็อตเดิมแท้แน่นอนนะครับ นี่น็อตเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวยาแนวนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะ นี่กดเราต้องลงอย่างนี้นะ ยาแนวเดิมๆโรงงานเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับแปะเรียบเนียนนะครับเดิมๆแน่นอนนะครับห้องเครื่องสะอาดนะคันนี้ล้างมาแล้วนะ นี่ห้องเครื่องกิ๊บๆเลยนะครับ น็อต คานหน้าเดิมๆนะครับ คานเดิมๆแท้ๆเลยนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับอ้อประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้านะ ถ้าใครท่านไหน สนใจนะครับก็ติดต่อมาที่เบนได้นะครับ เบอร์โทร 0943534242 เบอร์นี้เบอร์เดิมนะครับ รถปี 23 นะต้องบอกก่อนมีคันนี้คันเดียวนะครับ มีคันนี้คันเดียวนะ 629,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีปีต่ำกว่านี้นะ อาทิเช่นปี 20 ปี 21 อะไรประมาณนี้นะครับราคาต่างกันไม่เยอะนะครับ โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ